โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็แพ็คพัสดุกันนะคะ ให้น้องคนนี้ นี่น้องคนนี้เลย จัดส่งเป็นแฟลชพรุ่งนี้เลยนะคะ นี่เป็นของน้องคนนี้ นี่นะคะ นี่จะเป็นของน้องคนนี้ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่ใช้เป็นกล่องมือสองเนาะ เพราะกล่องมือหนึ่งที่ทางร้านหมดไปแล้วนะคะ โอเค แล้วก็มาให้ดูกันนะคะ ว่าน้องสั่งอะไรไปเนาะ อันนี้ก็พยายามเรียงให้เห็นเกือบทุกชิ้นแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวจะเอาตรงนี้ออกมาแล้วก็จะบอกนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ โอเค อ่ะ อันนี้คือให้เห็นเลยนะ น้องจะสั่งวิกซีไปทั้งหมดสามตัวนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นบันพี่โฟ ไซส์จัมโบ้หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นบันตัวนี้ เป็นบันหมาหนึ่งชิ้น บันตูดเป็ดนี้หนึ่งชิ้นนะคะ โอเค แล้วก็จะเป็นซาลาเปาหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นบันที่โฟขนาดไซส์ medium นะคะ อีกหนึ่งชิ้นเนาะ โอเค แล้วก็จะเป็นสับปะรดอันนี้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ จัดส่งแบบแฟกนะคะ เดี๋ยวก็ ส่งให้พรุ่งนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรียกแฟกมารับให้เนาะ แล้วก็ทางร้านก็จะแถมเป็นอันนี้ให้นะคะ โอเค นี่นะคะก็จะเป็นของแถมจากทางร้านนะคะ ก็จะเป็นยางแบบนี้นะคะ ที่ร้านที่ทางร้านสั่งมาเป็นของแถมเนาะก็ แถมไปให้สี่ห่อนะคะ โอเค ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนนะคะ แล้วก็ ให้เป็นไอ้เจ้ากระดาษฝอยไปอีกหนึ่งห่อนะ โอเค เราก็มาติดสกอตเทปกันเลยนะคะ เดี๋ยวข้ามขั้นตอนในการติดสกอตเทปไปเลยละกันเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ทางร้านก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ ก็มาติด สติกเกอร์ที่ที่อยู่ของทางร้านนะคะ ก็อันนี้คือแพ็คเสร็จแล้วนะคะ ก็เหลือติดสติกเกอร์ที่ที่อยู่ของทางร้านนะคะ โอเคเราก็มาติดสติกเกอร์นี่นะคะ จะเป็นสติกเกอร์ที่อยู่ของทางร้านนะคะ นี่ อ่ะโอเคเราก็จะมาติดลงไปเลยนะคะ มันอาจจะกล้องมันอาจจะสว่างเกินไปนะ โอเคเราก็จะมาติดกันเลยแบบนี้ นี่ก็จะเป็นที่อยู่ของลูกค้านะคะ นี่ นี่นะคะ โอเค แล้วก็จะมีสติกเกอร์คำว่า Thank you นะคะนี่ร้านน้องแนน Thank you เนาะ ก็ มาอุดหนุนใหม่นะ โอเคจะติดสติกเกอร์ตัวนี้ก่อนนะคะ โอเค แล้วก็จะติดสติกเกอร์ตัวนี้ลงไป นี่ขอบคุณค่ะที่อุดหนุนไปละบ๊ายบาย